สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับท่านที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ทางช่อง ก็มาแนะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น กริ่ง นิรันตรายนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2555 นะครับโดย ท่าน พลตำรวจเอก เพียวพันธ์ ดามาพงศ์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในสมัยนั้นนะครับเป็น ผู้จัดสร้างโดยบริษัท แพนด้าจิวเวลรี่ จัดสร้าง นะครับเนี่ยมีโบชัวอยู่นะครับ พระกริ่ง นิรันตรายเนื้อสำริด นะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2555 ครับ จำนวนการจัดสร้างทั้งหมดประมาณ 470,000 กว่าองค์นะครับ รูปแบบ สวยงามมากเลยครับ พระกริ่งนิรันตราย ดูด้านหลังนะครับ ให้ดูทั้งซีนเลย กริ่งนิรันตราย ครับ เนื้อสำริดครับเนื้อสำริด ตลอจัดสร้างมีเลขโค้ด ทุกองค์จะมีเลขโค้ดมาดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐาน แล้วก็จะตอก ตาโล่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้นะครับ มีเลขใต้ฐาน สร้าง จำนวนจัดสร้าง นะครับ สร้างมีโบชัวบอกอยู่ จำนวนจัดสร้างเดี๋ยวนะดู ชัวร์ สร้าง 475,400 องค์นะครับ น้ำหนักหน้าตักครับหน้าตัก 1.8 เซนติเมตร ส่วนสูง 3.5 เซนติเมตร นะครับ โดย สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดสร้างครับเมื่อปี 2555 ครับ พระ นิรันตราย จัดสร้างขึ้นเพื่อสมทบทุนจัดซื้อ อุปกรณ์ ทางการแพทย์ จัดซื้อเครื่องมือแพทย์มอบให้โรงพยาบาลตำรวจนะครับ พิธีพุทธาภิเษกณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2555 นะครับ ครับ เป็น พระกิ่งจำลอง รูปจำลองนะครับเนื้อสำริด นะครับ มีโบชัว ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดสร้างขึ้นนะครับ โดยผู้จัดสร้างนี่คือบริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชนนะครับ รูปแบบ ได้สวยงามแล้วก็ ที่กลับมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง องค์นี้สวยครับองค์นี้สวย แต่องค์ที่ไม่สวยองค์ที่เก็บไว้นานรักษาไม่ดีหรือว่า มีอากาศเข้าก็จะ ให้ดูนี่อีกองค์หนึ่งครับ นี่องค์นี้ไม่สวยนะครับมีคราบขึ้น ครับมีคราบดำๆขึ้น คือ ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรเพราะว่าซีลยังไม่ได้แกะนะครับ จะมีคราบดำๆขึ้นบริเวณองค์หลวงพ่อ ครับ อยู่ด้านหลังด้านหลังก็ไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น ด้านใต้ฐาน ใต้ฐานก็ไม่ขึ้นมาขึ้นตรง ด้านหน้า ตรงนี้ครับ แต่องค์สวยจะ เป็นแบบนี้ครับนี่คือแบบสวยกิ๊บเลย ครับ ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ